สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งน้ำส้มปีโป้ปั่นนะคะ อ่าแม่ค้าก็จะมาปั่นให้ดูนะคะ เราจะไม่ fix นะว่าเราจะต้องเป็นเมนูอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ลูกค้าอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลย เป็นน้ำส้มปีโป้ปั่นนะคะ อ่าน้ำส้มนะคะร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนเดิมนะ ส้มร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แม่ค้าใช้เป็นส้มอ่าส้มเขียวหวานเนาะ ปกติถ้าไม่ใส่ปีโป้แม่ค้าจะใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ห้าสิบมิลลิลิตรนะ เพราะว่าวันนี้ส้มออกหวานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใส่ปีโป้เขาจะมีความหวานอยู่ในตัวนะคะ แม่ค้าจะลดน้ำเชื่อมมานิดนึงเหลือสี่สิบห้ามิลลิลิตรเกลือปลายช้อนเหมือนเดิมค่ะ เกลือปลายช้อนเหมือนเดิม น้ำแข็งหลอดเล็กหนึ่งแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะ ใส่พูนๆเลยนะ ใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดนะคะ ปั่นให้ละเอียด ก่อนปั่นนะคะ แกะปีโป้ก่อน <laughs> เขาจะได้ไม่ละลาย น้ำแข็งจะได้ไม่ละลายไวนะ แกะปีโป้ก่อนนะคะ เตรียมปีโป้ก่อนก่อนปั่นนะ ปั่นละเอียดแล้วนะคะ ใส่ปีโป้ลงไปค่ะ แม่ค้าใช้ปีโป้รสส้มสามชิ้นนะ เพราะว่ารสชาติเขาจะไปทางเดียวกันหน่อยเนาะ ปรับเครื่องปั่นมาที่เบอร์ต่ำสุดนะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แม่ค้ากระแทกแค่สามครั้งนะคะ ไม่ให้ปีโป้ละเอียดมากนะ ลูกค้าบอกว่าขอปีโป้ไม่ละเอียดนะ ขอเป็นชิ้นๆอยู่เนาะ แก้วนี้เป็นแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ ถ้าเป็นน้ำส้มปั่นธรรมดาแม่ค้าขายอยู่ที่สามสิบบาท ถ้าเป็นน้ำส้มปีโป้แบบนี้ขายสามสิบห้า เรียบร้อยค่ะ น้ำส้มปีโป้ปั่น